โค้ชพลังจิต 7D วิวัฒน์จิตเหนือสำนึก อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ผมใช้ห้องเรียนของภูเขาหิมาลัย เป็นที่ฝึกฝนทำสมาธิในถ้ำเร้นลับอายุกว่า 5,000 ปี จะทำให้เข้าถึงการฝึกฝนเช่นเดียวกับท่านลบซังรัมป้า ผู้เขียน The Third Eye ที่ได้ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะสามารถถอดกายทิพย์ได้ทันที บางท่านอาจจะฝึกถอดกายทิพย์ได้เลย บางคนต้องฝึก3 2 2 3 ครั้ง หรือบางท่านก็ใช้เวลานาน โดยต้องฝึกต่อไปจนกว่าจะได้ประสบการณ์อันล้ำลึก การถอดกายทิพย์เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งมาก ต้องทำสมาธิจิตให้นิ่ง ซึ่งในหนังสือกายทิพย์โดยคุณสิครินทร์เขาก็ได้นำการทำสมาธิจิตเอาไว้ดังนี้ กระบวนการทำสมาธิจิตเนี่ย มันต้องใช้วัตถุที่ให้แสงสว่าง เช่นพวกลูกแก้วคริสตัลหรือว่าแสงจากเปลวเทียน เพื่อก่อให้เกิดความชำนาญในการทำสมาธิเพื่อถอดกายทิพย์ขั้นตอนการปฏิบัติก็มีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ให้คุณตั้งจิตมั่นอยู่กับวัตถุที่ให้แสงสว่างอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆขยายขอบเขตของสายตาออกไปให้กว้างที่สุด กำหนดจดจำสภาพแวดล้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเกือบจะในทันทีทันใดนั่นเอง คุณจะสังเกตเห็นแสงสีขาวก่อตัวขึ้นในคลองจักษุ ขั้นตอนที่ 2 หลับตาลง หายใจช้าๆ สำรวจร่างกายของตนเองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ขณะที่สำรวจให้พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนไปพลางด้วย ขั้นตอนที่ 3 เมื่อร่างกายคุณผ่อนคลายเต็มที่แล้ว จงมองเห็นภาพรวมของร่างกายของคุณห่อหุ้มไปด้วยรังสีแสงในทางบวกอันเรืองโรจน์ ขั้นตอนที่ 4 กล่าวคำอธิษฐานว่าบัดนี้ข้าเปลี่ยนไปด้วยความสงบสุข ทั้งกับตัวเองและจักรวาล มีสภาวะสมดุลเกิดขึ้นกับจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณ และข้าก็ได้เชื่อมต่อเข้ากับพลังงานทางบวกแล้ว ขั้นตอนที่ 5 ในขั้นสุดท้ายให้ประมวลการทำสมาธิด้วยการทบทวนประสบการณ์และกล่าวคำอธิษฐานซ้ำเพื่อเพิ่มพลังของแบบฝึกหัดนี้ให้มากขึ้น เทคโนโลยีที่ผมนำมาใช้ในปัจจุบันคือการใช้การยิงประจุความถี่เข้าไปยังใจกลางสมองที่ต่อมไพเนียล โดยยิงผ่านต่อมพิทูอิทาลีกลางหน้าผากเชื่อมไปที่ต่อมไพเนียล ซึ่งจะก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนต่อเนื่องไปยังต่อมแกลนดูล่า และก็เกิดปฏิกิริยา spiritual jumping เชื่อมตัวตนปัจจุบันกับมิติต่าง ประสบการณ์ที่ได้รับของแต่ละคนจะปรากฏให้เห็นไม่เหมือนกัน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าประสบการณ์ที่คุณผู้อ่านจะได้รับคืออะไร แต่ผมอธิบายได้ว่าหลังจากที่คุณได้รับประสบการณ์แล้วคุณจะได้เจออะไรหรือได้สภาวะใด ผมบอกได้ว่าสิ่งที่คุณได้รับเป็นประสบการณ์เทียม ประสบการณ์จริง ประสบการณ์หลอก เป็นสภาวะของจิตที่ฟุ้งซ่าน หรือเป็นเพราะจิตที่เกิดการสั่นสะเทือนในระดับอนุภาค จากที่ผมไปทดลองที่นครลอสแอนเจลิสอเมริกาใน ปี 2015 ร่วมกับครูทางจิตวิญญาณท่านหนึ่ง ชื่อว่าโดโรธี มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมการทดลองมากมาย มาสเตอร์โดโรธีได้ผลิตเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เรียกว่า spark การ spark ของสนามพลังจิตทำหน้าที่ปล่อยประจุไฟฟ้าและความถี่สมองของเป็นคลื่นความถี่ของสมองแผ่กับผู้ที่มารับการบำบัดแล้วจิตของคนผู้นั้นก็จะเชื่อมโยงระหว่างมิติ การเชื่อมระหว่างมิติจิตใต้สำนึกกับจิตไร้สำนึก ไปจนถึงจิตเหนือสำนึกเกิดขึ้น ซึ่งจะเกิดประสบการณ์บางอย่างทำให้เข้าใจความทุกข์ความสุข หรือแม้แต่เข้าใจว่าเขากำลังติดขัดเรื่องใด การทดลองที่ผมไปค้นคว้าร่วมกับมาสเตอร์โดโรธีที่อเมริกาทำให้ผมเชื่อว่าความรู้ใหม่ทางด้านวิทยาศาสตร์ ปรับกระแสจิตเป็นเรื่องจริง แล้วก็ทำได้จริงมาสเตอร์โดโรธีเป็นผู้ที่ค้นคว้าและเชี่ยวชาญในศาสตร์ลึกลับโบราณทั้งของอียิปต์และแอตแลนติส ทั้งมีประสบการณ์ทางจิตในการเดินทางไปมิติต่างๆ ที่สำคัญเธอระลึกชาติย้อนกลับไปได้หลายภพชาติ ทั้งย้อนอดีตชาติให้กับผู้คนที่เข้ามารับการบำบัดกับเธอด้วย หากคุณผู้ถ้าอ่านสนใจต้องการขอรับการเรียนรู้กับครูทางจิตวิญญาณท่านนี้ก็ติดต่อผ่านผมได้ที่ศูนย์ Master Coach Academy สำหรับในประเทศไทย ท่านที่ต้องการฝึกฝนการถอดรหัสกายทิพย์เพื่อเข้าสู่โค้ชชีวิตในระดับลึกซึ้งที่เรียกว่าโค้ชพลังจิต 7D ผมแนะนำว่าควรให้เข้าโปรแกรมพร้อมเครื่องมือ Spiritual Jumping Machine ของผม ซึ่งจะยกระดับการเข้าใจชีวิตและเข้าใจตัวเองได้อย่างง่ายดาย บางท่านอาจไม่สามารถเห็นอดีตชาติซึ่งไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผม เพราะผมไม่เน้นเรื่องย้อนอดีต แต่ผมเน้นเรื่องความเข้าใจด้วยสติปัญญาด้วยการตระหนักรู้ที่แท้จริง ซึ่งเป็นปรัชญาของจักรวาล การเข้าใจเส้นทางชีวิตที่แท้ที่เที่ยงแท้ และเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง มั่นคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตคุณ โปรแกรมจิตที่จัดอยู่ทุกปีก็คือเกาะเชจูประเทศเกาหลี เกาะที่เป็นมรดกโลกที่เป็นปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ ซึ่งก็จะใช้บรรยากาศของถ้ำแล้วก็ ปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่ดับนี้ กระตุ้นจิตใจจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อให้เกิดการตื่นรู้ ต้องใช้ความหนาวเย็นของหิมะที่โปรยปลายในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นที่หล่อหลอมกระแสจิตของคุณเพื่อให้หลุดพ้นจากประจุลบที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณแล้วค้นพบตัวตนใหม่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ถัดมาก็เป็นโปรแกรมจัดทุกปีเช่นกันก็คือการเดินทางไปที่หิมาลัย เขาหิมาลัยพรมแดนระหว่างอินเดียกับทิเบตในช่วงเมษาถึงพฤษภาของทุกปี ซึ่งผมก็จัดติดต่อกันมาหลายปีพาผู้ที่สนใจไปใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็ฝึกฝนในถ้ำลึกลับบนเทือกเขาหิมาลัยเพื่อค้นพบสัจธรรมชีวิตยุคไซเบอร์ด้วยการฝึกฝนจิตด้วยกันด้วยตัวเองท่ามกลางชีวิตอันบริสุทธิ์อีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมจัดทำขึ้นตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาเป็นการฝึกฝนสมาธิและโค้ชพลังจิตปลดล็อกชีวิตที่เซโดนาอเมริกาซึ่งเป็นหุบเขาท่ามกลางธรรมชาติบริสุทธิ์โปรแกรมเหล่านี้เป็นการเดินทางเพื่อปลดล็อกชีวิตในยุคใหม่ซึ่งทุกคนควรจะต้องลงทุนเดิมพันด้วยชีวิตของตัวเองลงทุนด้วยตัวเราเองถ้าเมื่อใดเราเข้าใจและเดิมพันด้วยตัวเองด้วยการให้เวลาทั้งหมดกับชีวิตเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเราได้สำหรับการมีชีวิตในทัศนะของผมไม่ใช่แค่การ มีงานทำมีเงินการมีบ้านฐานะทางสังคมแต่สำหรับผมคือการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่มีความสุขในฐานะ ของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งในโลกนี้และความสุขของผมคือการเดินทางไปทั่วโลกผมเห็นภาพตัวเองเดินทางไปเทือกเขาหิมาลัยปกคลุมไปด้วยหิมะที่ขาวโพลนผมจำภาพที่นั่งเฮลิคอปเตอร์มอง阿拉斯ก้าจากมุมสูงเห็นลำธารน้ำแข็งแล้วก็แง่งหินที่เต็มไปด้วยเทือกเขาหิมะความงามท่ามกลางความหลากหลายของผู้คนอินเดียแดงเอสกิโมชาวเผ่าพื้นเมืองมากมายใช้ชีวิตใน阿拉斯ก้าสิ่งเหล่านี้คือเส้นทางที่ทำให้ผมสัมผัสกับชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนภาพของความสวยงามบริเวณพรมแดนสุดขอบฟ้าสร้างความรู้สึกล้ำลึกบางอย่างให้กับผมเป็นสิ่งท้าทายให้ผมเดินทางไปชั่วชีวิตจากขอบฟ้าหนึ่งไปยังอีกขอบฟ้าหนึ่งจากภูเขาลูกหนึ่งไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่งเดินทางไปจนถึงทะเลทรายผ่านมหาสมุทรผ่านธารน้ำแข็งผ่านภูเขาไฟลูกแล้วลูกเล่าผ่านหุบเหวผ่านสายธารผ่านทะเลสาบผ่านโลกที่มีสีสันมากมาย จนผมรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาตินี่คือช่วงเวลาที่ทำให้ผมมีความสุขผมขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมได้ค้นพบเส้นทางของชีวิตที่สุด ขอบฟ้า ที่งดงามเหนือคำบรรยายผมอยากขอบคุณตัวเองที่ได้ใช้ชีวิตได้อย่างยิ่งใหญ่ จากประสบการณ์นั่งสุนัขลากเลื่อนที่ไอซ์แลนด์นอร์เวย์จนถึง阿拉斯ก้าสัมผัสกลิ่นอายของความเย็นเยือกจนถึงไขกระดูกทำให้ผมเห็นความตื่นตาตื่นใจอีกรูปแบบหนึ่งผมอยากบอกกับคุณผู้อ่านว่าเราสะพายเป้ออกไปสู่โลกกว้างเราจะพบกับตัวตนที่สูงกว่า higher self ตัวตนที่สูงกว่ามันจะสั่นสะเทือนสติปัญญาและสำนึกรู้ของจิตวิญญาณคุณตัวตนที่สูงกว่าจะจดจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตนเองได้และตัวตนที่สูงกว่าจะบอกเล่าคุณผ่านความรับรู้ของสติตัวตนที่สูงกว่าจะทำให้คุณอยากรู้บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนและก็มีคำตอบอีกมากมาย กว่าความคิดที่เต็มไปด้วยเหตุผลของคุณจะมอบให้ คุณได้ แถมยังมีที่ว่างให้คุณสามารถเรียนรู้ประสบการณ์และความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้อย่างตลอดทุกลมหายใจ ขอให้คุณรู้เถิดว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณงดงามเข้มแข็งกล้าหาญมีคุณค่าเหลือเกินกว่าที่จะทำให้คุณสามารถมองเห็นภายในของคุณได้อย่างแท้จริง เมื่อใดที่คุณประกาศตัวเองออกมา คุณจะสามารถเข้าถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ของพลังจิตที่แท้จริงของคุณ